เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ผมนายเด่นศักดิ์ อินตาคำ ครูชำนาญการพิเศษ แผนกไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี ภาระงาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ชั่วโมงการสอนจำนวน 39 คาบต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ชั่วโมงการสอนจำนวน 37 คาบต่อสัปดาห์ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนรู้ 1.1 การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการพัฒนาหลักสูตรร่วมกับสถานประกอบการจำนวน 1 รายวิชาคือ รายวิชาการโปรแกรมและควบคุมไฟฟ้า มีความร่วมมือกับนายธนเดช ไผ่สมสกุล ครูฝึกจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน และนายอนุนันท์ เจนการ พนักงานบริษัทโอเทคเทคโนโลยี มีการเพิ่มหน่วยการเรียนรู้ 1 หน่วยคือการใช้คำสั่ง PLC ควบคุมระบบนิวแมติก โดยมีการร่วมจัดทำใบงานและชุดฝึก 1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด และค้นพบองค์ประกอบความรู้ด้วยตนเอง มีการสร้างแรงบันดาลใจ การเผยแพร่ในเพจครูเด่นศักดิ์และช่อง YouTube Channel มีการจัดทำแผนการเรียนรู้โครงการสอนใบงาน ใบความรู้จำนวน 7 รายวิชา 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ โดยทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตัวเอง มีฐานจัดสอบประมวลความรู้จำนวน 4 ฐาน คือฐานการควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า ฐาน Programmable Controller ฐานการควบคุมนิวแมติกและไฮดรอลิก ฐานการติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคาร 1.4 การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้ามีการสร้างสื่อและวัฒนกรรม นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่สามารถประกอบด้วยชุดเรียน ชุดฝึกใบงานใบความรู้ บทเรียนออนไลน์ Google Sites สื่อและ YouTube โดยเผยแพร่ภายในช่อง Google Sites ครูเด่นศักดิ์และช่อง YouTube นายเด่นศักดิ์ สร้างพัฒนาสื่อจำนวน 7 รายวิชา 1.5 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าคิดค้นพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ การประเมินผลที่หลากหลาย เช่น การประเมินผลตามสภาพจริง โดยพิจารณาการเข้าร่วมกิจกรรมในชั้นเรียน การทำงานเป็นกลุ่ม การทำใบงาน การทดสอบการทำงาน การสรุปผลการทำงาน โดยมีการนำเสนอแลกเปลี่ยนจากเพื่อนและเพื่อนคนละห้อง มีเพื่อนช่วยเพื่อนในการสอนและการตรวจ มีการจัดทำข้อสอบออนไลน์ Google Form นำมาใช้ในการสอบ 1.6 การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์สังเคราะห์ โดยการทำวิจัยในชั้นเรียนเรื่องการสร้างและหาประสิทธิภาพชุดการสอนวิชาการโปรแกรมควบคุมไฟฟ้า เพื่อแก้ไขปัญหา การจัดการเรียนรู้ของนักเรียน โดยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจำนวนนักเรียนผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละ 97.87 ของนักเรียนทั้งหมด 3 กลุ่มที่เรียน 1.7 การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียน การจัดห้องเรียนให้กระตุ้น ผู้เรียนให้สามารถเรียนได้จริง เหมือนยกโรงงานมาไว้ในห้องเรียน จัดฐานสมรรถนะ เช่น ฐานช่างควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า ฐาน Programmable Controller โดยนักเรียนสามารถร่วมกันออกแบบการจัดการเรียนรู้และการทำ ชุดฝึกด้วยตัวเอง มีฐานการเรียนรู้จำนวน 6 ฐาน 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมโดยการโฮมรูม ผู้เรียนทุกเช้า โดยมีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยการโฮมรูม ภาคเรียนที่ 2/2566 และภาคเรียนที่ 1/2566 และก็มีเพจ รายงานครูที่ปรึกษาพบผู้เรียนทั้ง 2 ภาคเรียน มีการเช็คชื่อทุกครั้ง หลังเลิกเรียน ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนรายวิชา โดยข้าพเจ้าจะมี ข้อมูลของผู้เรียนทั้งหมดอยู่ใน Google Site ของครูที่ปรึกษา ปวส 2/6 ไฟฟ้าจำนวน 16 คน ปวช 1/12 ไฟฟ้าจำนวน 46 คน และมีระบบสท02 ออนไลน์ในการ บริหารจัดการร่วมกับ Google Site ข้อมูล 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการทำข้อมูลสารสนเทศ ในการดูแลผู้เรียน มีการช่วยเหลือนักเรียนโดย สามารถมาฝึกปฏิบัติได้ในตอนเย็นโดยใช้เพื่อนช่วยเพื่อน และการสอนในรูปแบบออนไลน์ด้วย Google Site และ YouTube มีการช่วยเหลือผู้เรียนโดยการประสานความร่วมมือกับครูที่ปรึกษา มีรายกลุ่มครูที่ปรึกษา รายกลุ่มผู้ปกครอง และรายกลุ่มของผู้เรียนเพื่อช่วยกันแก้ปัญหา ถ้านักเรียนมีปัญหาก็ทำการเยี่ยมบ้าน 2.3 ปฏิบัติงานทางวิชาการอื่นๆ ข้าพเจ้า ปฏิบัติงานโดยเป็นหัวหน้าแผนกช่างไฟฟ้ากำลัง หัวหน้างานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี และหัวหน้างานวิจัยพัฒนานวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ โดยข้าพเจ้ามีการช่วยเหลือเพื่อนๆในการพัฒนาร่วมสื่อใบงานใบความรู้ต่างๆ กับพวกทุกคนในชั้นเรียน มีการโดย เป็นศูนย์ Excellence Center และเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานต่างๆ การช่วยเหลือเพื่อนในการจัดทำใบงานใบความรู้ โดยเรามีคลังสื่อการสอนครูแผนกช่างไฟฟ้าทุกคนจะนำสื่อการสอนทุกอย่างมาร่วมกันแสดงในคลังสื่อการสอนของแผนกวิชา โดยนักเรียน และคนภายนอกสามารถเข้าเรียนได้ 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายและสถานประกอบการ โดยประสานความร่วมมือผู้ปกครองภาคีเครือข่าย ประสานผู้ปกครองทางไลน์กลุ่มและการเยี่ยมบ้าน ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ เช่น สถานประกอบการ และสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน ในการพัฒนาหลักสูตรจัดทำใบงาน ใบความรู้ และการฝึกงานฝึกอาชีพ ต่างๆ 3.1 การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองต่างๆ โดยการอบรมและการเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ มีการอบรมผ่านการอบรมต่างๆ เช่น งานประกันคุณภาพ การอบรมหลักสูตรครูนิเทศ การอบรมเป็นกรรมการตัดสินทักษะงานยานยนต์ไฟฟ้า การอบรมการติดตั้งตู้เบรกเกอร์ การติดตั้งไฟฟ้าในอาคาร อบรมจัดทำหลักสูตร ปวช และปวส ของสอส เป็นกรรมการตัดสินทักษะ การติดตั้งไฟฟ้าทั้งระดับภาคและระดับชาติ เข้าร่วมการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองระดับจังหวัด และ ระดับ เหรียญเงินระดับภาค การเข้าร่วมอบรมต่างๆ เช่น อบรมออนไลน์การทำเลื่อนวิทยาฐานะเป็นคศ4สู่การทำเชี่ยวชาญ วPA เข้าร่วมโครงการวิชาการต่างๆ เรื่องการจัดทำหลักสูตรต่างๆ การอบรมเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญา นำนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันหุ่นยนต์ ABU อาชีวศึกษาระดับชาติ ปีพุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ABU ชิงชนะเลิศประเทศไทย ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง 3 ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทางวิชาชีพเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ต่างๆโดย เป็น ผู้นำแห่งการเรียนรู้ของแผนกวิชา นำครูและนักศึกษาร่วมกันจัดทำ ชุดฝึกและใบงานใบความรู้ เป็นสถานที่ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานจำนวน 4 ศูนย์ทดสอบของช่างไฟฟ้าและ ให้การเข้ารับการดูงานจากเช่นวิทยาลัยการอาชีพแกลงวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน และร่วมมือกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานปราจีนบุรีจัดการเรียนการสอนร่วมกัน 3.3 นำความรู้ความสามารถที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มา จัดทำการวิจัยการสร้างสื่อนวัตกรรม ชุดฝึกฐานสอบประมวลความรู้ฐานสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานต่างๆโดยมีการจัดทำฐานสอบประมวลความรู้จำนวน 6 ฐานมีการจัดทำใบงานใบความรู้ สื่อ YouTube PowerPoint จำนวน 7 รายวิชาเพิ่มเติมมากขึ้นทุกๆปี ส่วนที่ 2 การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาชุดการสอนชุดฝึก ชุดการสอนออนไลน์เรื่องการใช้คำสั่ง Programmable Controller การควบคุม ชุดคัดแยกชิ้นงานต่อการใช้งานในรายวิชา PLC เพื่อพัฒนาทักษะของนักเรียน วิธีการดำเนินงานให้ได้วัตถุประสงค์วิเคราะห์หลักสูตร 2562 จัดทำ แผนการเรียนรู้แผนการพัฒนาร่วมกับสถานประกอบการและท้องถิ่น มีการจัดทำชุดฝึก การจัดทำใบความรู้ใบงานการจัดทำ PowerPoint จัดทำคลิป YouTube จัดทำ Google Site ไว้เผยแพร่และจัดทำแบบทดสอบออนไลน์ผ่าน Google Form ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวังคือ จำนวนนักเรียนได้เรียนในชุดการเรียนรู้ชุดการสอนออนไลน์คิดเป็นร้อยละ 97.87% ของนักเรียนทั้งหมด 3 กลุ่ม หรือจำนวน 47 คน นักเรียน ผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละ 97.87 ของนักเรียนทั้งหมด ที่ผ่าน การจัดการเรียนการสอนเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวังก็คือจำนวนนักเรียนผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละ 97.87 ของนักเรียนทั้งหมดที่มีจิตวิสัยคะแนนมากกว่าร้อยละ 60 หรือมากกว่า 12 คะแนน การปฏิบัติงานตามนโยบาย ต่างๆ เช่นการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาทักษะสมรรถนะวิชาชีพ Upskill Reskill มีศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงานจำนวน 4 สาขา ด้านการวัดผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงาน ด้านการพัฒนารับรองมาตรฐานวิชาชีพต่างๆโดยเข้าแข่งขันทักษะต่างๆ การร่วมพัฒนานวัตกรรมวิจัยสิ่งประดิษฐ์ และหุ่นยนต์ต่างๆทั้งระดับภาคระดับชาติ การขยายยกระดับอาชีวศึกษาทวิภาคีเพิ่มจำนวน สถานประกอบการในการจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคีเพิ่มขึ้น สร้างต้นแบบรุ่นพี่อาชีวศึกษา ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านขอขอบพระคุณครับ